ได้ไหมเนี่ยได้ยินเสียงไหมเนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพบกับแพรวาพาแซ่บนะคะวันนี้ก็ทุกคนจะพามากิน หมึกเป็นหมึกเป็นๆเลยนะคะมากินหมึกช็อตซาซิมิเนาะ
หมึกทอด
เดี๋ยวนะคะอันนี้กับผักกับแก้ม
โอ้โห
เดี๋ยวนะไปขายของให้แม่หน่อยลูกป่ะ อ่าเดี๋ยวนะ หืมจะโชว์ยังไงดีเนี่ยอุ้ยเขาตกใจเมื่อกี้เขาดิ้นออกมาเนาะ
ใหญ่ไปป่ะเนี่ย
ทุกคนดู
ระวังมันดีนะ
ดูเลยเนี่ยเนาะ มึงใสๆเลยนะเนี่ยสดๆใสๆ
ใส่ซอยอ่ะ กะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะมาหั่นให้ทุกคนดูเนาะ
แตงกวา
ซิงก็หั่นไม่เป็นหรอกก็หั่นไปงั้นแหละ <laughs> แบบไหนก็ได้ก็แบบนั้นแหละเนาะ
ตัดหัวมันก่อนเหรอ
ลบออกค่ะลูก
มันเหนียวมากเลยใช่ไหม
อือหือมีปลาตัวเล็กด้วยนะเนี่ยอยู่ในท้อง นะ
จริงเหรอ
อ้าวทำไมกล้องแม่เอียงไปอย่างนั้นน่ะใคร
หมึกอยู่นี่
อืม เอาตายแล้วเห็นไหมไม่กี่นาทีเองปะปิ๊ ตายแล้วเนี่ยเห็นไหมตายแล้วเริ่มตายกันแล้ว ไวมากเลยเนาะ
ทำไมมันถึงตายอ่ะ
ตายสิลูกมัน
มันไม่มีฟองอากาศ
ใช่มันไม่มีออกซิเจนไงเห็นไหมตายแล้วปะปิ๊จะตายแล้วเนี่ย
เอาสายสายก่อนเลยแบบ
มันไม่โอด
โอ้โหตายแล้ว ไวมากเลยอ่ะยังไม่ถึงนาทีเลยทุกคนตายแล้วเนี่ยแข็งตัวเลยปะปิ๊เห็นปะไม่มีออกซิเจนเห็นปะ
ถ้าแพ้ก็ซื้อตู้เลี้ยงปลามาเลย
อืมจะมาโอ้หมึกก็
ไม่โดนแล้ว
ไม่โดนแล้ว
โห แล้วตำแปดตัวถือว่าเยอะมากทุกคน
ตายไวมากเลยอ่ะประตู อุ้ย กัดดูดมือ ไม่มีออกซิเจนคือเขาตายเลยนะเนี่ยทุกคนไวมากเลย
ใช่ ไวมาก
เขาเอาขึ้นมาจากบ่อในรถเนาะแล้วทีนี้เราก็มาลงกระมังมาลงไอ้นี่ไว้เนาะตายเลย
ใช่ กินหมึกช็อต กินหมึก
นี่ค่ะทุกคนดูสิแพรสั่งมาสิบตัวเนาะ โอ้ยดูดิเขายังดูดเราอยู่นะ
สิบตัวเหรอ
เซลล์เขาคือยังนี่อยู่
นึกว่าแปดตัว ก็กินแตงกวาหน่อยแตงกวาอร่อยมาก โอเคแปดตัวจริง
จิมมี่นะคะ กินกับวาซาบิแล้วก็ซอสนะคะทุกคน
ต้องล้างก่อนกินไม่ได้ตอนนี้ล้างก่อนไป เราเป็นผู้ใหญ่แล้วโตไปเป็นพี่แล้ว
โอ้หั่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ <laughs> ไม่ค่อยสวยเลยทุกคน เออ
พี่มีไม่ เนี่ยเห็นขาขยับอะ หางมัน
อือหือ ปะปิ๊
ที่ว่าขา
เมื่อกี้หนวดเขายังกัดหนูอยู่เลยนะเห็นไหม
แม่เปิด
กัดจริง
แมสเหรอ
ขนาดว่าตัดหัวไปแล้วนะตัดตัวไปแล้วนะ
แม่เปิดแมส
อืม
แกะกระดาษให้หน่อยค่ะ
เจ็บตัว
ทุกคนเห็นไหมคะ เดี๋ยวนะ อือหือ ก็จะประมาณนี้
นี่ค่ะกระดาษ อ้าวทำไมเอาแตงกวาไปฝั่งนู้นนะ
หั่นเสร็จแล้วนะ
โอเคแล้วน้ำดำพี่มีน้ำดำไหม
พร้อมกิน อ่า ไปเอาตะเกียบให้หน่อยค่ะ ตรงตรงร้านค้าเนี่ยค่ะ ตรงชั้นนะคะ
ค่ะ
ทุกคน
ทำไมน้ำมีแต่สี
มันหัก <laughs> เพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลยนะ เพิ่งใช้ได้ครั้งสองครั้งแล้วหักแล้ว ทุกคนเราก็จะมาชิมนี่ก่อนเนาะ หมึกสด หมึกช็อต <laughs> ว่าวไทยบซัดอีกแล้ว โอ้ย ดูดิแข็งแล้วอ่ะ
เอมี่
แป๊บเดียวเองอ่ะ
อืม
อือหือไปเอาจานรองมาให้หนึ่งใบค่ะไปเด็กๆปะ
เอมี่ไม่เคยเครียดเลยนะ แต่ร้านที่แม่แป๊บเดียวมันไม่อันนี้เลยนะ
อืม
มันผ่านไปห้านาทีได้เลยนะ
อืม
ดำเลย ดำ
ไปไหน
มันทำเขาทำไม
ไปไหน เดี๋ยวก่อนแม่ทำงานเดี๋ยว้แม่มา
โอ พี่มิวนะพี่มิวมาดูตรงนี้น้ำดำมากเลย
อืม
เหม็น สกปรกเลยจะเรียกมัน
อืม
ดำดำเนาะ
คุณค่ะเดี๋ยว อ้าว ยังกระดุกอยู่นะเนี่ย กระดุกกระดิกอยู่
ต้องประกอบที่ไม่รักเลยอ่ะ
อืม
ไม่เจ็บแกนเจ็บแรงๆค่ะ เจ็บแรง
อืม โอ้มันทุกคนขอถอดนี่แล้วกันเนาะ
โอ้
ไม่ถนัดเนาะ มันลื่นเนาะ
พี่ไม่ให้เจ๊ล่วงเพราะว่าเจ๊หัวหัวเจ๊จะเตะ
เข้าไปแล้ว ไปดูทีวีได้แล้วไป
ปะตุ๊กไปไหนเนี่ย
เจ๊ปล่อยมือได้เลย
พอให้ดูทีวีไม่ดูเวลาไม่ให้ก็จะดู
ปะตุ๊กจัดการเด็กให้หน่อยค่ะ
แม่แพ้ก็ทำงานอยู่มานี่หนีออกมานี่เร็ว เก๊กมันอยู่กับป้าตุ๊กเนี่ยมากินเร็ว
อืม
จะโดนล้วงคอไหม
เดี๋ยวโดนล้วงคอเก๊ก
ทุกคน
เก๊ก
คือตัดหัวไปแล้วนะ แต่ว่าหนวดเขายังดูดอยู่เลยเนี่ยยังดูดอ่ะอุ้ย
แล้วมันเข้ากล้องแม่แพรเลย
เออ เหมือนจะดูดจะกัดอ่ะ
อันตรายลูก หยุด
ว้าว เห็นไหมเขาดูดทุกคน
ฝรั่งฝรั่งไหม เอาฝรั่ง
มึงดูอยู่
อืม
พอแล้วค่ะ กินเลอะไปหมดแล้วไม่มีตังค์ซื้อแล้ว แม่ห้ามกินแล้ว
น้ำจิ้มแซ่บมากทำเองค่ะ
เอา
ซาซิมิกับซูชิ
อืม
อยากทานเอาไปเท
ลิ้นเอาบักบังนี้เร็วอย่าไปใกล้มันเข้ากล้องไม่แพ้เลยเร็ว พูดรู้เรื่องไหมเนี่ย
สองตัวเนาะเราก็เลยมาหั่น หั่นเป็น ดูสิ หั่นไม่ค่อยขาดเลย อืมเดี๋ยวชิมสักหน่อยเนาะอุ้ยอุ้ยยังขยับอยู่เลย
ถ้ากินแล้วกายไม่ต้อง
อืมอืม
โลเท่าไหร่คะ สองร้อยห้าสิบตัวใหญ่ เขาก็ขายให้ ลดได้ค่ะ
หมึก <laughs> ก็ ไปกินที่ร้านเพื่อนมานะคะก็ไปกินมาเนาะที่นิมิตใหม่สี่สิบนะคะ วันนี้ก็สั่งมาเพื่อที่แบบว่าทำคลิปนี่แหละเนาะ อยากกินให้ทุกคนแบบว่าเห็นจ่าๆเนาะตอนที่ว่าเราไปกินที่ร้านอ่ะ มันก็ ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างเนาะไม่ได้เห็นทุกตอนเนาะ หมึกเข้าออกเนาะหมึกเข้าออก
ชอบ
อืม
น้ำจิ้มเหนียว
อืม
ไม่อร่อยหรอก
เหนียวค่ะทุกคน
ไม่ชอบ
มันตุก
อยากเล่นก็ไม่ได้เล่นสัตว์
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
อืม
ปะปีปะปีเอาปลานี่ไหม ปะปีเอาปลาสลิดไหม
ทุกคนวันนี้ก็นั่งกินน้ำข้างบ้านเนาะข้างบ้านเป็นสวนหย่อมข้างบ้านเนาะ
ปลาสลิดมาขายปลาเอาไหม
นั่งกินประมาณ สี่โมงกว่าห้าโมงเนาะ อากาศดีเย็นๆ <coughs> เย็นบ้างลองกินบ้าง อือหือ อันนี้ยกให้ป๊าปี้ชิมหน่อยสักสับเนาะ สักนึง ดูดิ ไปใส่เลยนะทุกคน อืมกินไปสองแล้วนะคะ
ลิ้นอย่าไปวิ่งใกล้แม่แพรบอกว่าอย่าไปวิ่งใกล้แม่แพรออกมาฝั่งนี้เร็ว
พี่เบลแต่มัมมี่นี่จับพอไหม
อือหือ
เก้าแปดเก้าแปด
อือหือ ออกไปค่ะลูก อืมแซ่บมาก
หยิบมาให้พี่ดูสิ
มิ้วอย่าไปใกล้ของแม่
อืม
หยิบมาให้พี่ดู เข้ามาก่อน เนี่ยลิงหลอกล่อพี่อ่ะ
ทุกคนแบบนี้ก็อร่อยนะ วาซาบิเนี่ย อือหือ หั่นไม่ค่อยขาดเนาะ อืม
นั่นไหนที่มันเป็นสีชมพู คือไฟไง มันเป็นไฟ
อืม
ไฟเหรอ ถ้าเกิดว่าติ่งหนึ่งซื้อไปมันอาจจะไหม้ตัวติ่งหนึ่งได้เลยนะ
ปิ๊
อ๋อ
ชิมหน่อยค่ะ
อ๋อ
อ้าว มันจะล้นไปนะคะ เดี๋ยว เอาวางเด็กแล้วก็นั่งตรงนี้นะคะ
ไม่เป็นไรเลยตรงนี้
เด็กก็โยนทิ้งไปก่อนค่ะป๊าปิ๊
ตรงนั้น
อืม บอกให้โยนทิ้งไปก่อนเด็ก
อันนี้กี่บาท
ฮะ
อันนี้กี่บาท
สี่สิบมั้ง
แบงค์เขียว
ใครจะซื้อ ไม่ได้ ซื้อไม่ได้ ยี่สิบบาทเขามียี่สิบบาทลูก
มันแพงเกินแม่ดุ เอาเลดีเลไปถุงก็ได้
มีเลยยี่สิบบาทนะลูก ทุกคนได้ยินเสียงบ้างเมื่อกี้อยู่ตรงนู้นน่ะ ลูกเล่น
เอาเล
อืม
ไม่ได้อืม ได้ยินเสียง
โหทุกคน พอมันตายเสร็จปุ๊บนะ มันจะแข็ง แข็งแบบ แข็งตัวแบบทันทีเลย แล้วพอมันออกจากออกซิเจนอะ
แบบนี้ไหม
ไม่ถึงนาทีเลยนะคะ ทุกคน มันคือมันจะตายเลย เนี่ย มันจะตายแล้วตัวมันจะแข็งโป๊กเลยเนาะ ไวมาก
แล้วแม่ไม่ได้มิน อืม
อืม
จะนอนปะ
หมึก หมึกออก
ไม่ได้แล้วมันตกแล้วมินมันตกแล้วค่ะมันตกแล้วลุกขึ้น
อืม
เดี๋ยวเอาให้ใหม่ นะ โอ้โห
โอ้โหอยากจะออกด้วย
กินเอาเต็มเลย
เดี๋ยวตัดทิ้งหมดนั้นลูกข้างหลัง
อืม ทุกคน โคตรกวนเลย
ปล่อยน้องลงตรงนั้น
เอาปะ ไม่ได้ใส่รองเท้าด้วย
อือหือ
เอาน้องลูกเอาน้องเอาน้อง
อืม
กินออกมาข้างนอกเร็ว
ที่ มาเป็นที่ทำบ้า
จะตีทั้งสองคนเลย
ถึงวันแกะเลยจ้า ถึงวันแกะแกะ
พอแล้วอย่าไปเล่นขนมออกมาเร็ว
โอ้ย ถึงวัด
อืมทุกคน หั่นไม่ขาด มันเลยแบบว่า โอ้แม่เจ้า ขออนุญาตใช้มือนะคะ หั่นไม่ขาดเลยจ้า ขออนุญาตใช้มือนะคะ มือเรากินเอง <laughs> โห
พี่มิวพี่มิวเอาขาขึ้น พี่มิวเอาขาขึ้น ตะตะลามตะตะลาม
อ้ายน้ำตาแตก
เดี๋ยวพี่เขามาเดี๋ยวพี่เขามา
อืม
พี่มิวจักรยานมาให้น้องลูกจักรยานมาให้น้อง
อุ้ย
มีไหม ไปซื้อแล้ว
ดูทุกคน เซลล์เขายังไม่ตายเนาะ เขาก็จะปิ๊บ อ่ะ ขออนุญาตนะคะ
ห้าเหรอ
เห็นปะ
ครับ
วิบวับวิบวับวิบวับ
เออ
อ้าว เมื่อกี้ยังวิบวับวิบวับอยู่เลยเนาะ นี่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 จริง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 อันเดิม เห็นปะ
แล้วแม่จะไป
นี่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 ทุกคนดูดูดู วิบวับวิบวับเลยอะ
ไปไหน ไปโลสไปโลตัสเหรอไป ไม่เอาน้ำตก แล้วดูลูกแกจิบลูกโป่ง
อร่อยมากทุกคน ไม่มีความคาวเลยนะ
ไปเถอะ
เนื้อใส่กึ้งอืม อืม หัวไชเท้าแครอทนะคะ ขูดๆเนาะ
บุ๋ยบุ๋ยก่อนบุ๋ย บุ๋ยก่อน เออ
อืม ทิ้งไว้นานๆก็แข็งโป๊กเลยเนาะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีม่วง อืม อืม
เอาไงแบบพี่รสชาติเหมือนร้านนั้นไหม
คนนี้ถ่ายทำหน้าบ้านเนาะ วุ่นวายมาก ทุกคน ทั้งเด็กทั้งอะไรไม่ค่อยฟังกันเลย
นั่นน่ะงอมงอมอยู่นั่น แต่เลือด
เจ๊เก็บอะไรคือบอกไหมเนี่ยมันสกปรกนะ ถ้าเจ๊จีบมันไปอ่ะ ไปได้ มีน้ำนะเก๊ นู่นน้ำจะไหลมาแล้ว
เฮียหมูมาพอดี
เจนเจนหลบรถเร็วเจน
ทุกคนอร่อยมากค่ะ
จะไปทำฟันใหม่
แซ่บมากเนาะ
ทำฟันไม่แพงทำฟัน ต้องเอาห้าร้อยนะ
อืมอืม จ้า อืมจ้า อืมก็ชอบเหมือนกัน ชอบมาก ก็ห่างหายไปนานเนาะไม่ได้ทำคลิปนานมากเลยทุกคน ประมาณสองเดือนกว่าได้เนาะสองเดือนสามเดือนเนาะ เพราะว่าก็ลูกโตก็ยุ่งๆนิดนึง ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ทำให้แบบเออได้ทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาเนาะ เห็นไหมวุ่นวายอย่างนี้แหละเพื่อนๆมันทำยากมากอืม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้หน่อยเนาะ สวัสดีค่ะ